นี่ครับ
น้องว่าไม้ปะ
ทีมงานแหย่ไข่มดแดงนะครับ
พี่ว่าไม้ไม่ถึงใช่ไหม
ฮะ
พี่ป้าว่าไม้
เสื้อขาวนี่คือสะใภ้ฝั่งบุญนนแต้นะครับ <laughs> เสื้อลายๆทางนู้น เป็นเขยฝั่งบุญนนแต้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ
โอ้เตา
อันนี้คือ
กัดไหมป้า
ผลผลิตครับสองหน่อนี่ครับ
ไม่รู้ โอ้ยล่วงล่วง
อะจะได้ไหมครับ
ว้าว
ระวังมดกัดเด้อนี่ครับ
หมดเต็มเลย ป้าตรงนี้เต็มเลย
นี่ครับ
มันก็เลยจะกัดพวกเธอ
เต็มเลยนะเต็มเลยอยากดีป้า
เอาถอยถอยถอยจะเอาไม้ออกถอยออกไปเลย มันเริ่มกัดพวกเธอแล้วถอยเร็วๆงานเป่าโดนแล้ว
แต่น้องยังไม่โดนกัด
ไม่โดนเลยเป่าดังเปี้ยเลย
น้องแค่ มันแค่เดินมาขาน้องแต่มันยังไม่กัดโอ้
เมียวะ
เหยียบมาเหยียบมา
โอ้
โอ้หลังนึงโอ้โอ้โอ้
โอ้
มาไปใกล้ๆมาขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
เจ็บ เจ็บ
มานี่มานี่
กัดน้องอ่ะแม่มันกัด
อ้าว
เข้าไปอ่ะ
เข้าไปไหน <laughs> ตีมา กัดตรงไหน
เออมันกัดข้างในดากอะ